สวัสดีค่ะภาษาอีสานวันละสองสามคำมาแล้วค่ะพบกับดิฉันกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะคำแรกขอเสนอคำว่าทั่วทีปทั่วแดนค่ะเคยได้ยินบ้างไหมคะทั่วทีปทั่วแดนหมายถึงอะไร ทั่วทีปทั่วแดนก็แปลว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกหนทุกแห่งค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นอ้ายอ้ายเจ้าอย่าไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนหลายเด้อนะคะ ก็แปลว่า พี่พี่อย่าไปทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าทั่วทีปทั่วแดนค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าจ่อยหลายโพด จ่อยเคยได้ยินบ้างไหมคะจ่อยหมายถึงอะไร จ่อยก็คือผอมนั่นเองค่ะ ถ้าเติมคำว่าหลายโพดเข้าไป ก็แปลว่ามากเกินไปนั่นเองจ่อยหลายโพดก็แปลว่าจ่อยมากเกินไปผอมมากเกินไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ เอื้อยเอื้อยไปเฮ็ดหยังมาคือจ่อยหลายโพดแท้นะคะ ก็แปลว่า พี่ พี่ไปทำอะไรมาทำไมถึงผอมมากขนาดนั้น กินข้าวเยอะๆหน่อยนะผอมมากเกินไปแล้ว มาปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะคำว่ามะลำมะลอย เคยได้ยินกันบ้างไหมคะมะลำมะลอยแปลว่าอะไรมะลำมะลอยก็แปลว่า ไม่น่าเชื่อถือค่ะ คนที่ไม่น่าเชื่อถือ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะอ้ายอ้าย เจ้าคือเฮ็ดปานคนมาลำมาลอยแท้นะคะ ก็แปลว่า พี่ พี่ทำไมทำเหมือนคน ไม่รู้อะไรเลยไร้สาระไม่น่าเชื่อถือเลยนะคะ นี่คือความหมายของคำว่ามาลำมาลอยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าหลงไปทำตัวมาลำมาลอยนะ เดี๋ยวจะมีคนไม่เชื่อถือนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ